Authorize.
ไรเดอร์ออโต้ทีวี สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ พวกเรา RiderAuto TV ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อโตครับ
นะครับนอโต้ครับ
ครับวันนี้เราอยู่ในซีรีส์ของ
ฮะ
ราชา จีโอ
โย
เรามีไรด์วอชลูกพิเศษนั่นคือไรด์วอช
ลิวโซ คู่
อ้าวซุปเปอร์เซนไทริวโซเจอร์ลูกนี้ครับ
มาเจอ ครับ
ที่บอกว่ามันพิเศษเพราะว่าไรด์วอชลูกนี้
มันเป็นคอแล่
มันเป็น ใช่มันเป็นไรด์วอชที่แถมจากอ่าเสื้อ Uniqlo นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นทางไอ้ Bandai กับ Uniqlo cooperate กัน คือต้องซื้อเสื้อ Uniqlo ตัวนึงอ่ะหลายพันถึงจะได้ไรด์วอชลูกนี้มานะไม่ใช่ว่า อ่าไปซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปคลิปนี้จะมีความพิเศษคือผมจะให้เพื่อนๆได้ดูสองอย่างเลยคือไรด์วอชริวโซเจอร์แล้วก็หนังสือ คู่มือชมการแสดงของ stage show ริวโซเจอร์ ที่ theater G-Rosso โตเกียวครับที่โตเกียวโดม stage show สนุกมาก
สนุกใช่ที่มันมาตอนแรกมันมาบนหัวเราเลยโหนสลิงมาเลย
ใช่ โอเคเราก็จะได้ไปดูกันว่า เนี่ยหนังสือคู่มือเนี่ย เอาที่เตรียมไว้ดูเนี่ยข้างในมันมีอะไรเนาะ
ใช่ ก็
เรียกว่า เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยคุ้มเลยได้สองอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เอาอะไรก่อนดีเอาอะไรวัดก่อน
ใช่เลยว่าก่อน
อ่ะ
เอาละเว้ยเว้ย
ไรด์วอชริวโซเจอร์ครับลูกนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นลูกพิเศษ
ลูกเพลท
ดังนั้นมันจะไม่เหมือนไรด์วอช candy ทั่วไป ถึงหน้าแป้นมันจะหมุนไม่ได้นะแต่ว่าปุ่มข้างบนเนี่ยมันกดได้
กดได้
มันเป็นแบบกดหลอกได้แบบนี้ได้ feel เหมือนกันนะ ฮะเอฟเฟกต์ทั้งหมดเนี่ยมันจะออกมาโดยการเป็นปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ นะ มันมันเป็นกึ่ง กึ่ง candy กึ่ง ดี เอ็กซ์ แล้วนะเรียกว่า candy พิเศษแล้วกันโอเคข้างหน้าเนี่ยก็จะมาเป็นแป้นสีเทา ตัวเรือนสีแดงเป็นสีของประจำของริวโซเลส ใช่ไหมชื่อริวโซเลสสิถูกแล้วข้างหน้าก็จะเป็นรูปริวโซเจอร์แบบนี้ ครับข้างหลังก็เป็นบาร์โค้ดเป็นสีสีเทาแบบนี้แล้วก็มีปุ่ม reset โอเคนี่นะครับ ใส่ถ่านอ่าใส่ถ่านตรงนี้นะ ใส่ถ่านตรงนี้ ใส่ถ่านสองก้อนตรงนี้ลำโพงอยู่ตรงนี้งั้นเสียงก็จะอู้อู้ไม่เหมือนลูก ดี เอ็กซ์ ลูก ดี เอ็กซ์ เสียงจะออกข้างๆนี้เลยเนาะ อ่ะ ฟังเสียง ริวเซนไตริวโซเจอร์
โรเจอร์
ถ้าเล่นเฉยๆไม่มีเข็มขัดแบบกดเองเนี่ยมันก็จะมีสี่เสียงวนไปเหมือนที่เพื่อนๆได้ยินเมื่อกี้ นะครับถ้าเราอยากให้มันกลับไปเป็นเสียงแรกก็ใช้วิธีกดรีเซ็ต ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นประเพณีทุกปีแล้วนะที่ไรเดอร์กับเซนไตมันจะ มี item สลับกันนะวิธีจะเล่นไรด์วอชแคนดี้ทอยกับเข็มขัด จี คู เดเวอร์ มันมี trick ยังไงบ้างครับออโต้ อ่ะถ้า
จำไม่ได้
ถ้าจำไม่ได้คุณพ่อจะสอนวิธีจะเล่นให้จังหวะมันตรงกันอ่ะเราต้องกดปุ่มเนี่ย เอฟเฟกต์ค้างไว้ก่อนให้มันร้องว่า จี คู เดเวอร์ แล้วก็ลูกไรด์วอชก่อนถึงจะจังหวะพอดีนะอ่ะ เนี่ยแบบนี้ครับแล้วคราวนี้ใส่ปุ๊บก็จะพอดีกันแล้วมา จี โอ สองพันสิบแปด แล้วก็ Super Sentai แบบนี้นะครับสีก็มันออกเป็นสีแดง อ่ะทีนี้ก็ปล่อยไม้ตายกัน ปล่อยไม้ตาย ฟังทันไหมครับน่าจะเป็นเคนโป ถ้าฟังผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีซับข้างล่างให้นะ Time Break โอเค นี่ก็คือการเล่น Ryusoulger Ridewatch กับเข็มขัด จิคูเดเวอร์ ครับอ่ะก็ได้เวลามาดูหนังสือกันแล้วมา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  Super Sentai Ryusoulger Stage Show ที่ Theater G-Rosso โตเกียวก็ครบสิบปีพอดีครับ หนังสือเล่มนี้ราคาห้าร้อยเยนเขามีเดินวางขายอยู่อย่างผมก็ได้ไปซื้อข้างในพอดี ครับหน้าปกเป็นริวโซเลสแบบนี้ เปิดมาแวบ นี่เลย ก็เป็นรวมตัวทั้งห้าคนริวโซเจอร์ทั้ง ห้าคน ก่อนเข้าก่อนเข้าชมเนี่ยเขาจะมีเนี่ยมีนักแสดงเนี่ยมายืนถ่ายรูปกับเด็กๆด้วยนะมายืนต้อนรับเด็กๆที่ประตูทางเข้าด้วยแบบแจ๋วมากเลยครับ โอเคนะต่อไป แนะนำทีละตัว คิชิริวเซนไตริวโซเจอร์ แบบนี้นะครับ คนต่อไป ริวโซบู คนต่อไป สาวน้อย ริวโซพิง คนต่อไป กรีน ริวโซเจอร์เป็นไดโนเสาร์เป็นการตัดสินใจของทางทีมงานที่จะเอาทีมไดโนเสาร์กลับมาเล่นอีกรอบก็ถือว่าประสบความสำเร็จใช้ได้เลยนะ แอคชั่นมันมากริวโซแบล็ก แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นบอกว่าใน theater G-Rosso มีอะไรบ้าง นะครับเขามีให้แต่งนี่นี่นะให้เด็กๆแต่งคอสเพลย์ถ่ายรูปด้วยมีโชว์มีกิจกรรมมีถ่ายรูปกับนักแสดง มีโซนของเล่นแล้วก็เนี่ยก็บอกว่าประวัติเขามีเซนไตโชว์อะไรบ้างที่นี่เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นแลนด์มาร์คของเหล่าเซนไตเลยนะเพราะว่าเซนไตเนี่ยมาโชว์ที่นี่ ทุกปี แทบทุกทุกปีเท่าที่จำได้คือทุกปีมีแบบมีโปสเตอร์ติดทุกปีเลย ใครที่ไปญี่ปุ่นที่เป็นแฟนเซนไตอย่าพลาดนะครับด้านหลังก็ปิดท้ายด้วยแบบนี้ ข้างในนี่เป็นดาบห้าเล่มของริวโซเจอร์ แล้วก็ บอกเป็น live เป็น action โหสนุกมากแบบโดดแบบจากชั้นสามโดดไปโดดมาห้อยแบบโห ก็ จากใจแฟนไรเดอร์เนี่ย พอได้ไปดูเซนไตแล้วเป็นไงบ้าง
ลงรักเทนไตเลย
ใช่แบบปันใจไปรักเลยแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบจะย้ายฝั่งจากไรเดอร์ไปเซนไตเนาะโต้เนาะ
แต่ละ ใช่ก็เป็นไรเดอร์อยู่
ความรู้สึกหลังดูนี่แบบโหตื่นเต้นมากเป็นแบบเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งที่มีความสุขมากๆ
เขาเรียกว่า สนุกแบบสุดๆ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ไลค์
กดแชร์ให้พวกเรา
กดแชร์
RiderAuto ที วี ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ที่สำคัญคือต้องกดติดตามเราทั้งสองช่องทางเลยนะทั้ง YouTube RiderAuto ที วี และก็แฟนเพจ Facebook Rider Auto ร้านของเล่น Rider ครับพบกันใหม่โอกาสหน้า
แบบนี้แหละอ่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
Yeah.